แย่แล้ว แย่แล้ว จะทำยังไงดี รูปปั้นยักษ์ที่ปกป้องหมู่เกาะมาหลายร้อยปี กำลังพังลงมาแล้ว รวบรวมชิ้นส่วนของครีมฮิลครบแล้ว สองร้อยหกทับสองร้อยหก ในที่สุดก็รวบรวมครบสักที จากนี้ไปต้องทำอะไรต่อล่ะเนี่ย ถ้าต้องการตรวจสอบความทรงจำของครีมฮิลที่สลักไว้บนชิ้นส่วนตอนนี้หรือไม่ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธอยู่แล้ว วีรสตรีในตำนานตัวจริงจะเป็นยังไงกันนะ เริ่มเล่นความทรงจำของครีมฮิลที่สลักไว้บนชิ้นส่วน เลวี่ เลวี่ฉันมาแล้ว เลวี่ เลวี่ ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ต้องให้ข้าพูดอีกกี่ครั้งถึงจะเข้าใจเจ้าเด็กน้อย ข้าคือผู้พิทักษ์ที่ปกป้องสมบัติแห่งมังกรโบราณ นามว่าเลวิทาน เจ้าที่ไม่ใช่แม้แต่แลกหน้า อย่ามาเรียกข้าว่าเลวี่ยังสนิทสนมตามใจชอบนะ แต่ว่านะ มันเรียกยากนี่นะ เพราะงั้นก็เรียกเลวี่นั่นแหละ เฮ้ย อยากเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะเจ้าเด็กน้อย คนที่โง่เกินกว่าจะเข้าใจอย่างเจ้า พูดไปก็มีแต่จะเมื่อยปากเปล่าๆ ว่าแต่ขนมปังมาอีกแล้วเลย เจ้าของร้านนั่นเห็นเจ้าน่ารักหรือไง ถึงได้ให้ขนมปังมาตลอด นั่นสินะ นั่นสินะ เอ๊ะ วันนี้มีเรื่องสนุกอะไรหรือเปล่าเลวี่ เริ่มพูดจาไร้สาระตามใจชอบอีกแล้วสินะ คือว่านะ คุณลุงร้านดอกไม้บอกกับคุณป้าร้านขนมปังว่า ให้ตายสิ บอกว่าอย่ามาบ่อยๆ ไม่ฟังกันเลยหรือไง วันนี้จะเล่าเรื่องอะไรอีกล่ะ เหรอ เลเลวี่ ช่วยด้วย จู่ๆก็มีคนแปลกโผล่มาทำร้ายคนในหมู่บ้าน จับได้แล้วยายผู้หญิงชั้นต่ำ คิดจะหนีไปไหนกัน ทั้งที่องค์จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิทรงมีเมตตาถึงขั้นจะดูแลพวกบ้านนอกคอกนาอย่างแกแท้ๆ แทนที่จะขอบคุณกลับหนีซัดได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ข้าขอสนุกกับร่างกายของแกหน่อยก็แล้วกัน ครีมฮิว ถ้าไม่อยากถูกเผาตายก็รีบๆเดินสิวะ ตรงนั้นมันทำอะไรได้เอะอะโวยวายจัง อะอะไรนะสสัตว์อสูรนั่นโผล่มาจากที่ไหนกัน บนหัวของสัตว์อสูรมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง นางนั่นต้องเป็นตัวการที่ควบคุมสัตว์อสูรแน่ ฆ่ายัยนั่นก่อนเลย ขอโทษนะ ขอโทษนะเลวี่ ทั้งที่ต้องอยู่รอผู้ที่ถูกเลือกแท้ๆ แต่เป็นเพราะฉัน เป็นเพราะฉันเลวี่ถึง อย่าร้องไห้และเสียใจไปเลย อย่างมันจบลงด้วยดีแล้วไม่ใช่หรือไง แต่ว่า แต่ว่าเลวี่ ไม่ต้องขอโทษหรอกนะ ครีมฮิล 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 เธอนำมังกรนั่นมาจริงๆด้วย ทุกคน ทุกคน ครีมฮิลกับมังกรได้ช่วยหมู่บ้านเอาไว้ อย่างที่เจ้าว่า ถึงแม้ข้าจะได้ละทิ้งหน้าที่ของตัวเองไปแล้วก็จริง แต่กลับกัน ตัวข้ากลับรู้สึกสบายใจเสียด้วยซ้ำ ด้วยเจตจำนงของข้าเอง ไม่ใช่ด้วยเจตจำนงแห่งมังกรบรรพกาล ทั้งหมดเป็นเพราะว่าข้าสามารถปกป้องรอยยิ้มของเจ้าเอาไว้ได้ยังไงล่ะ ครีมฮิล กองทัพแห่งจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ พ่ายไปให้กับเด็กสาวบ้านนอกที่ควบคุมมังกรทะเลงั้นหรือ ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาด เพราะเป็นชายแดนข้าเลยไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรสินะ ข้าจะมอบกองกำลังองครักษ์ให้ จงไปทวงคืนดินแดนของข้ากลับมาซะ สิ่งมีชีวิตที่ฆ่าเท่าไรก็ไม่ตายงั้นเหรอ ช่างน่าประหลาดใจจริงๆ แต่ถ้าเป็นเจ้านายของมันละก็ คงจะรู้วิธีฆ่ามันสินะ ไม่เป็นไรคิมฮิว ผู้พิทักษ์อย่างข้าไม่มีวันตายหรอก ยังมากก็แค่เข้าสู่การหลับไหลนานหน่อยเท่านั้นเอง พลังเวทที่ข้าทิ้งไว้ในลีลิกตอนนั้น จะต้องทำให้ข้าหลับไหลได้อย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเวลาที่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกัน เหลือเวลาไม่มากแล้วสินะ เลเลวี่ ได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลย ฉันทำไม่ได้ ตั้งแต่ที่ข้าได้ฝ่าฝืนกฎนั้น มันอาจจะเป็นโชคชะตาของข้าที่ต้องลงเอยแบบนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเจ้าอย่าได้รู้สึกผิดที่จะต้องปกป้องคนของเจ้าเลย สุดท้ายนี้ข้าขอให้ข้าได้ช่วยเจ้าด้วยเถิด ที่ผ่านมาข้ามีความสุขมากเลยนะครีม ฮะ นะนี่มันอะไรกัน สึสึนามิ อย่างนี้นี่เองสินะ ครีมฮิลไม่ได้เป็นวีรสตรีเหมือนในนิทานที่รู้จักกัน เธอเป็นแค่เด็กสาวผู้โชคร้าย ที่อยากจะเป็นเพื่อนกับผู้พิทักษ์เท่านั้นเอง คือคุณคือ ครีมฮิล คุณคือผู้ถูกเลือกที่เลวี่รอคอยมาตลอดสินะ เพราะฉันเลวี่เลยทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่สมบูรณ์ คงจะเจ็บปวดมากเลยสินะ ได้โปรดทำให้เลวี่มีความสุขด้วยเถอะ ผมว่าไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าเจ้านั่นน่ะ ดูมีความสุขอยู่แล้วนี่นะ เกรงว่าอาจจะมีการถล่มเพิ่มเติม ดังนั้นขอความกรุณาอย่าเข้ามาใกล้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรนะอะไรนะตรงไหน ไกลเกินไปแล้วมองไม่เห็นเลย หรือว่า ครีมฮิล ครีมฮิลปรากฏตัวแล้ว เพื่อช่วยเหลือเกาะที่กำลังจะจม